ช่วงชำแหละโต๊ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงชำแหละโต๊ะค่ะสำหรับ EP นี้เบสเพ่งเล็งไปที่ตัวกล่อง Little Twin Star อันใหญ่ตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆหยิบเขาลงมาเลย ตัวนี้เนี่ยหยิบยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยจะ <laughs> ค่อยๆพังลงมานะคะ นี่เป็นผลสำเร็จแล้วในการหยิบมานะคะ เดี๋ยวกล้องไปโฟกัสที่ตรงนี้เลยนะ ก็ตัวนี้เนี่ยเบสแต่ก่อนเนี่ยเบสจะใส่ตัวปากกาหัวโตของดิสนีย์เอาไว้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยปากกาหัวโตดิสนีย์เนี่ยเบสก็ได้เก็บเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วนะคะ ก็แยกออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยกล่องนี้ก็ว่างอยู่ เบสก็เลยทำการใส่ของอื่นๆของ Sanrio ลงไป แต่ว่ายังไม่ทั้งหมดนะคะ ยังมีในชั้นอยู่อีกเยอะเลย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวแบบโปรดๆของเบสที่เบสรู้สึกว่าเบสใช้งานบ่อยก็เลยแบบว่าย้ายมาที่โต๊ะเขียนหนังสือเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปชำแหละกันเลย สำหรับของที่เบสไว้ในกล่อง Little Twin Star นะคะ ก็ชิ้นแรกสุดเลย ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเซตเขียนจดหมาย Little Twin Star อันมินิอันเล็กนะคะ น่ารักมากๆเลยตัวนี้เนี่ยเบสซื้อมา 150 บาทนะคะ อันต่อไปค่ะเป็น Hello Kitty เหมือนกันนะคะ เป็นมินิเหมือนกัน ราคาจะเท่ากันหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมี Hello Kitty ที่ทำร่วมกับโดเรมอนค่ะ เป็นใบพัด แล้วก็โดเรมอนนะคะทำร่วมกับ Hello Kitty มีโบ Hello Kitty อยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ มีกูเดทามะนะคะ กูเดทามะน่ารักนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นเขียนจดหมายหมดแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวสติกเกอร์กันบ้างค่ะ ก็รีวิวไปหมดแล้วนะคะสำหรับตัวสติกเกอร์ ดูทีละลายนะคะ จะมีลาย My Melody ค่ะ มี Little Twin Star มีกูเดทามะนะคะ มีปอมปอมปูริน มีลายรวม Sanrio ค่ะ มีชินามอน มี My Melody อีกแบบหนึ่งนะคะ มี Hello Kitty ค่ะ สีชมพู แล้วก็ Hello Kitty แบบนี้อีกแบบหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะในกล่องเหลืออีกไม่เยอะนะคะ ก็มาดูตัวนี้ก่อนเลย ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Mac My Melody นะคะเบสซื้อมา 495 บาท คือมันแพงก็จริงแต่ว่าการใช้งานของ Mac เนี่ยเบสใช้ได้ระยะยาวมากๆเลยนะคะ ซื้ออันเดียวเนี่ยใช้ได้แบบหลายสิบปีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นเหมือนกับที่หนีบกระดาษนะคะชินามอนน่ารักมากๆ แล้วก็จะมีที่หนีบกระดาษ My Melody แบบนี้นะคะ เหลืออีกแค่ 2 อย่างนะคะ เป็นเซตเขียนจดหมายปี 1992 ค่ะ กับเซตเขียนจดหมายปี 2007 นะคะ ก็ในนี้ก็จะหมดแล้วบอแบเหลือแต่ฝุ่นนะคะ กับรอยปากกาค่ะ กล่องนะคะเหมือนกับตัว My Melody เลยนะคะ เบสซื้อมา 790 บาทนะคะ จากช็อป Sanrio ที่เซ็นทรัลนะ ตัวนี้เนี่ยจะมีสมุดแถมมาให้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับการชำแหละโต๊ะ EP นี้ของเบสเป็นเจ้ากล่องใหญ่ Little Twin Star ตัวนี้นะคะ ถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เบสด้วยนะ ไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ ดูว่ากล่องต่อไปนะคะ ที่เบสจะมาชำแหละจะเป็นกล่องไหนดีสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเบสด้วยนะคะ